เค เบาๆแล้วก็ชิวๆเพราะกูอยากห่างจากเงินแสนแล้วไปใช้ชีวิตสบายแบบเรียบง่ายบ้านนอกบ้านนา อ๋อ อืม โอเคอ๋อปีศาจอย่างผมไม่ควรจะรักใคร เคยที่จะรักใคร ฉันไม่ควรไปรักใคร เพราะฉันรักใครไม่ค่อยเป็นง่ายรักไม่ถึงอาทิตย์ก็ผิดหวังแล้วก็หายไปตามทิศอ๋อปีศาจยังประกาศให้เธอมาจำนนทั้งที่เธอเสียใจชีวิตเธอเกลียดตัวเองและเกลียดตัวเองที่ยังรัก เธอมีหัวใจที่ป่วยด้วยที่ซวย ฉันทำอะไรผิดฉันแค่รักคุณ ไม่ต้องโทษตัวเองฉันไม่พูดอะไรแค่บอกฝันดีไปตอนนี้เป็นไข้ปวดหัวอาเจียนและคลื่นไส้เอานอนไม่ได้นอนไม่หลับฉันร่ำไห้ ปวดกายหรือปวดใจไม่ค่อยทราบแต่คิดถึงบ้านอ้อแค่อยากจะอยู่ใกล้แค่อยากจะอยู่ใกล้อยากจะห่างจากเงินแสนไปใช้ชีวิตสบายแบบเรียบง่าย ไม่ต้องมีคนรักไม่ต้องมาพบเจออาการที่เสียใจ บางทีหมกมุ่น กับการมีรักไป ปีศาจไม่เคยเป็นคนดีทำไมคนรักชอบทิ้งไป แล้วคนรักชอบทิ้งไปวะอ่า